มา
ได้ค่ะ
บายสีสวยดีงามเด่น ใครเห็นเป็นต้องชะตา งดงามช่างงามล้ำค่า นี่มองหาคนมา ในงาน เอาเจนลูก
บายสีช่างงามหน้าแล สวยแท้นะแม่ แจ่มจันทร์ อย่าอายแม่บายสีขวัญ บอกฉันใครกัน ทำมา
นาคเขาหาบายสีมาเองเลยเรือนปฐมวิเศษชลทานพี่น้ำฝน ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ธีรเดชนี่เองไม่ใช่ใครอื่นไกล
ช่างดูละเมียดละไม
เป็นไงลูก
ดูคล้ายหงเหินพลันตา
กลีบผ้าประยับระยะ ช่างมีราคาน่ายน
อย่าลืมประเพณีไทย คงไว้ สมัยโบราณ
ตอนจุกบวชลูกบวชรานหมอควันยังมีมากมาย อ้าว ตรงนี้ก็ถือว่าการเวียนเทียนเข้ารอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อันนี้รอบสุดท้ายแล้วจ้ะ
รอบสุดท้ายแล้วเนาะ
จะ ไปจบที่แม่ก็รอบครบแล้ว
บัวเรียงเลยลูก
ค่ะ เอาเราเสียงเทียนได้ไหม เทียนบรรจบครบงามครบงามได้สามรอบ เทียนบรรจบครบงา มครบงามได้สามรอบตามระบบแบบโบราณเอ่ยท่านขานไข ตามระบบแบบโบราณเอ่ยท่านขานไข
นั่งแกงไปเอาไปลำวงแม่ ได้เดี๋ยวพวกก็มาลำ
ไปชวนเขาหลับไปโคเขาที่แม่
เดี๋ยวหมอจะลุกไปลำด้วยกางเกง
ทำไมแล้ว
เอาเจนลูกจังหวะลำวงเป็นสีกาสั่งหน้า เอาเลยลูกเอา
โอ นาคจ๋า สีกาขอสั่ง นึกตาไหลหลังก่อนจะจากไป
ลุกเลยแม่
แล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวร มาห่มกายปฏิบัติแบบองค์
ข้างนอกเขาหลับแล้วนะ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย นาคหันหน้าไปด้านนี้ลูกหันหน้าไปหน้าบ้านเรา เขาสมโภชเราแล้วลูก แม่จะลำวงให้ลูกชายก็ได้นะ
ปฏิบัติแบบองค์พระทรงชัยเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงโยมจะเป็นผู้นำมาเดินตามธรรมะหากต้องลดละ จะข่าวครึกโครมอย่าได้ทำชั่วทำตัวโสมมเน่คอยสอนญาติโยมทุกวันเน่จะจากกันไป เอ้ย จะจากกันไป ใจแทบสิ้นจากไปครองศีล เป็นแก่นสารทุกเช้าทุกเย็นและเคยเห็นทุกวันจำต้องจากกันทั้งเนไปแสนไกล ไปเอาผ้าเหลืองมาไว้ห่มทำให้ญาติโยมเนที่เลื่อมใส ต้องมาพลัดพรากกันนะพนา จากไปสุดแสนอาลัยหัวใจผูกพันสงสารพ่อนาคต้องจากแม่จากพ่อจากแม่จากหน้า วัน หวานยามเจ็บป่วยนะใครจะช่วยพยาบาลนมเนยเคยฉันตลอดมา ตอนนี้ไปแล้วใครจะแลคนเฒ่าคนแก่ ไม่เห็นหน้าเพื่อนหญิงเพื่อนชายต้องไปไกลตานะรวมทั้งสีกา มองหาไม่มีแอบมองหน้าลา น้ำตาตกนะขอให้มีโชคมีราศี เราเคยคบกัน นะมานานปีและนับตั้งแต่นี้เนี่ยจะต้องห่างไกลขอเตือนนะสักนิดสะกิดสักหน่อยละสาวใหญ่สาวน้อยจงอย่ายิ้มให้ คิดถึงคนเก่าที่เรามันหมายศึกมาเมื่อไรแล้วจะให้รางวัล
แกเป็นบายสีในชั้นนั้นตอนจะงามเลิศล้นเป็นนางอัดเป็นนานนี่จะควรจะแค่ลันจะแก่จะทำแล้วก็บัวงายบัวความมาดูงามตานะจะแก่เป็นรัง เอ้ยเอ้ย จะแกละเป็นลางเราว่าคายดังหุ่นจะงามสมบูรณ์นักแลดังรถจะนานในอายุรุ่นนั้นราวยังข้าว16แล้วก็ผมมาดำแล้วก็คิ้วดกกะละแลนดูงามนั้นสง่า จังหยดย้อยกระดังกับพลอยมุกดาเมื่อแรกพระสังมาเน่ในพบนางกลอนจังทำยังอายโนวชายหาดนิดกลอนทำที่บอกเหตุจะละลักกังอับหันสังนักลูกนอกเป็นงอข้างในมันเหมาะเหมาะเสียจังนางพลายโนพลายช่างเอามาประดับโนประดา
ว่าชั้นที่สองก็ล้วนแต่ของวิเศษประดับด้วยเพชร อันมีค่าก็แลดูพลอยลกวาวว่ามันช่างเข้าในตาจะแกะเป็นมาก็เมื่อพารถขึ้นทรง ว่ารูปร่างอย่างเมรี และดูสวยดีและน่าพิศและสวงดูเอวก็เกี่ยวและสองคิ้วของหล่อนก็งงเมื่อพารถเหาะลง ก็พบเมรี เนี่ยว่ารูปร่างอย่างสาวรุ่นและโอ้ แม่คุณละทำไมถึงสวยอย่างนี้ละแม่แก้มหอมมันควันถูกมาให้พี่จูบสักทีนะแม่เอ๋ยเมรี อย่าทำเอียงอายมีทั้งดอกดวงพวงระยะฝีมือใครหนา ช่างทำนะไว้รูปเสือรูปสางรูปกวางรูป สายมังกรนั้นแน่ก็กายหน้าก็เกี่ยวพัน
ชั้นที่สาม ชั้นที่สามดูงามระยับลายทองเข้าไปประดับมาเป็นเครือวานแก้วแหวนเงินทองนี่ล้วนแต่ของสำคัญประดับเป็นชั้นนางมโนราเจ็ดอนงคงเก่ง คงเก่งเก่งคงนั่งทั้งเจ็ดอนงนี่ทรงปรีหังเหาะเหาะฟ้อนมาในกลาง พระเมฆามารดาสั่งนับไปให้เจ้าจากเมืองฟ้าเหาะนี่แม่มา พบผ่านภัย
ละว่าฉันที่สี่ นั้นชาติที่สี่ดูดีน่าดูจะแกะเป็นมังแลผูเป็นตอมดอกไม้เสียงดังงึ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 งวังกลุงวังกลองบังไกยอกบังยาวนะเอออีดอกใหญ่นะจะแก่เป็นลังงังคลายดังงังงังคนลำน้ำแบกซ้อนเดินตามนังที่ไปยัง มาพบพี่ก็น้องเป็นเอกโคราที่ต้องตักกันและได้ขับมาก็ละละนังงังลองงังไงแล้วก็มีทั้งดอนดอกทั้งดอนดวงเป็นพวงสวายกันนี่ประดับถวายนะจะครบพันละเอาชานที่หาขยับจังหวะมารำละมาลองมาเล่นนะมาเต้นนะมารำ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 มาสิมารำกับพี่รำวงสระบุรีคนดี
อย่าหนีหน้าไกล
มาแต่ละงานจึงคนเดินที่ไหนเมื่อไร
จะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี
หมวกเหล็กแล้วก็ใส่ตะแดงน้องแดงก็ใส่ตะลายเต่าให้ขี้อายมาลำกับพี่ชายหน่อยสิ พระบาทคนดีนักลำจูจีกับหนุ่มเมืองเที่ยววิหารแดงใจเดียวก็ยืนหน้าเสียวมาคอยคู่ลำ
น้องโดนแล้วคนรูปหล่อบ้านหมอคงไม่ใจดำแกงคอยลืมคำน้องแท้เลยช้ำหัวใจ ดอกคุณและจงสุดโสภาพี่จะรำไกลๆหวังมุ่งขวัญใจมาช่วยไว้แล้วมารำหน่อยสิ
มาเรามาร้องเพลงลำนำละลายลำเฮฮาถึงข่าวจะสุขเราก็สนุกหนักหนาเย้ายวนวิญญาอารมณ์ถึงข่าวระบดาวก็ตก สมนามต้นสุขและก็สนุกพิลมอยู่ต่างโลกโชครวมรักทุกคนละประจักษ์ฝากไมตรีอารมณ์วงวันนี้จะสุขปีชื่นชมเพลงป้าเพลงป้าเพลงป้าละมามาสุขใจหรือไทยเลื่อนรมรักชิดชมและอารมณ์สุขเอ่ย ขอเสียงคนสวยฉะเชิงเทราหน่อยจ้า ขอเสียงคนรวยฉะเชิงเทราหน่อยแล้ว ขอให้รวยทุกคนเด้อ เอาเพลงป้าเพลงป้าเพลงป้าละมามาสุขใจหรือไทยเดินดมรักชิดชมและอารมณ์สุขเอ่ยมา เรามาร้องเพลงลำนำละลายนำเฮฮาที่ข้าวจะสุขแล้วก็สนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาอารมณ์ถึงข่าวแล้วก็ข่าวสนุกสมนามต้องสุขสนุกสุขสมเจ้าโลกตกรวมรักทุกคนละประจักษ์ฝากไมตรีอารมณ์วงวันนี้มากินผัดหมี่ด้วยกัน
เฮ้ย
เพลงป้าเพลงป้าเพลงป้าละมามาสุขใจหรือไทยเล่นดมรักชิดชมและอารมณ์สุขเอ่ยลาลาลาหมอที่จะลาพ่อแม่ไปแล้วไม่สุขขาดแก้วสนุกรวมกันไม่สุขขาดแก้วสนุกรวมกันสำเริงสำราญเบิกบานหรือไทยสำเริงสำราญเบิกบานหรือไทย ร่ำรวยทุกคนนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเที่ยงแล้วจะขอบคุณอาจารย์นักดนตรีปี่พาทย์ทุกคนนะครับ
ขอบคุณนะคร
ชื่นใจชื่นใจัได้เจอกันใหม่สุดยอดจริงๆวงนี้ขนาดไม่เจอกันเลยเพิ่งเจอกันครั้งแรก
บ สาธุครับ ครับ นี่ยังได้ขนาดนี้นะ
แต่รับรองให้เราเหมือนเจอกันมาเป็น10 ปีเลย
ครับเขาเรียกว่าฝีมือครับ
สมจิตสมใจสมกับเป็นอาจารย์นักดนตรีมืออาชีพครับ
สาธ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับลาทุกท่านลาคุณพ่อคุณแม่ครับรวยๆทุกคนเนาะเดี๋ยวหมอจะไปทำขวัญต่อนครนายกไม่ทันบ๊ายบายอาจารย์ได้เจอกันใหม่นะครับโชคดีร่ำรวยครับ
ุ